นี่ความแสบไม่ต้องพูดถึงจ้าบางทีก็แกล้งกันเองอะไรกันเองนั่นแหละตามสไตล์คือไม่รู้จะแกล้งใครแล้วไงก็คือแกล้งกันเองมั่งแกล้งพี่ป๊อปมั่งแกล้ง FC มั่งมีเท่านี้แหละนุกปายอ่ะไม่มีอะไร คือหาที่ลงไม่ได้อ่ะบางทีพูดจนหาที่ลงไม่ได้อ่ะบางทีเอาเรื่องจริงมาพูดนะ <laughs> เอาเรื่องจริงมาพูดมั่งอะไรมั่ง น้องๆน่ารักมากทุกคนขนาดคนโก้ไม่สบายนะเนี่ยนางก็ดีดอยู่ดีดอยู่ปายช่วยเต็มที่มาก
ขอบคุณครับ โอ้ เหมือนเพลงจบแล้วอ่ะ เหมือนเราร้องเพลงแล้วจบคอนเสิร์ตเลยอ่ะ เสียดายป่ะ น่าจะเอาไว้สุดท้าย
ใครเป็นคนบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเปิดครับ
ผม
โอ้มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
วายอยู่ มืดมากมืดมากเมื่อกี้มืดมาก
โอ้
วันนี้สวัสดีเมืองซองฮีด้วยนะฮะ
เอาเมืองซองฮีคืออะไรครับ
ซองฮีมันจะเป็นรัฐหนึ่งของเกาหลี มันอยู่ในย่านของ โบซองเกอร์
อ๋อโบซองเกอร์
ถามเจ้าของงานถามคุณคังจียุนเขารู้ดีซองฮีอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าจะไปซองฮีนี่ไปที่ไหนครับ
แต่ว่า อยากลองไปเหรอ แต่ว่า คุณอาจจะไม่เคยไปแต่คุณมีความชอบของเมืองนี้ชอบซองฮีเลย
ก็ เคยเห็นแต่
เคยเห็น
ไม่ เคยเห็นแต่คุณนุชธนดลบอกว่าโอ้โห ไปมาแล้วแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับไอ้ที่บอกว่าที่มันเป็นบ้านเป็นหลัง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 อะ
มันจะรกสักหน่อย
อ๋อมันจะรกสักหน่อย
ปลูกต้นไม้เต็มเลย
โอ้แสดงว่ามันเป็นเมืองที่รักธรรมชาติ
เมืองและธรรมชาติมันไม่ได้รกแบบมีขยะนะ
อ่ะ
ต้นไม้ต้นหญ้าอะไรเนี่ยเกิดเต็มเลย
อ๋อ แล้วเมืองนั้นผังเมืองเป็นยังไงบ้างครับ
มันเข้ามาในนี้ได้ยังไงวะ เมืองซองฮีผมมันเข้ามาในนี้ได้ไงวะ แต่มันต้องผ่าน
มัน มันมีอันนี้ด้วยเหรอ
ครับมีอยู่ บ่ค่อยถนัดปานไหน หรอ อ๋อเขา
Check one two three
มันจะทำให้เสียงนุ่มขึ้น ฮัลโหลสวัสดีครับเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าใส่อย่างนี้แล้วมัน เสียงมันจะหล่อขนาดนี้คุณไปเรื่อยลองพูดดูดิ
โอ้ย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงมันหล่อขนาดนี้วะฮะ ทีแรกกูไม่เชื่อหรอกนะ ใส่อย่างเงี้ยมันเสียงมันเปลี่ยนไปจริงๆเลยนะเว้ย
ไหนลองใส่เข้าไปดูครับ
ใครจะไปเชื่อว่าใส่ดีแล้วมันจะหล่อขึ้นจริงๆด้วย อะไรวะเนี่ย ฮะ พี่ไม่เข้าใจเลยกับ FC ที่มาในงานวันนี้ บางครั้งก็บอกให้ส้มหยุดมันก็ไม่หยุดนะ
ในลองสั่งส้มหยุดดูสิครับ
โอเคครับมันต้องถอดออกสักหน่อย ถ้ามันไม่ถอดออกมันเป็นส้มหยุดไม่ได้บางครั้งฉันนะ ซื้อส้มมาจากตลาดฉันก็โยนไปนี่แหละ ไอเราก็พูดไปว่าอยากจะบอกให้ส้มมันหยุดแต่มันก็ไม่หยุดแต่มีวันหนึ่งซื้อส้มมาไม่รู้ว่าเป็นส้มของพระเจ้าหรืออะไรก็ไม่รู้
ครับผม
บอกส้มให้มันหยุดอยู่ดีๆมันก็หยุดฉันก็งงเลยนะ
เหมือนทุกคน เหมือนทุกคนบนโลก
เสียงนุ่ม
เหมือนทุกคนบนโลกครับ ยกเว้นตัวของเขาเองเลยครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน ทำเหมือนทุกคนมันเหมือนมากเลยแต่ตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนเลยอ่ะเพื่อนเอ้ย
แล้วผมเองเป็นทำยังไงต่อเนี่ยอุ้ย
รู้สึกว่ามันพูดแบบนี้ FC ก็จะรับไม่ได้อะถอดออกซะหน่อยดีไหมเพื่อน ไม่ชอบเลยกับแบบนี้ที่เราพูดไปเมื่อกี้มันไม่ใช่เราเลยนะเว้ย เรามันต้องเป็นแบบนี้ มึงยังไม่ถอดนะอย่าลืม
ก็ยังไม่อยากทอด พอทอดแล้วมันพูดเป็นภาษาอื่น
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาสุพรรณ
สำเนียง อ๋อสำเนียงสุพรรณ
ใช่พอทอด
เอ้า พี่เป็นคนไหนเนี่ย
ก็เป็นคนสุพรรณนี่ไง
สุพรรณอยู่ไหนอยู่ซอยไหนบ้านไหน
สุพรรณน่ะซอยสุราษฎร์
มุกยังไปไม่ถึงไหนเลยมึงไปสุราษฎร์แล้ว นี่อยู่สุพรรณเหรอ
ใช่แล้วอยู่สุพรรณ
แหมอยู่ด้วยกันมานานร้องเพลงด้วยกันมาตั้งนานไม่รู้ว่าอยู่บ้านเดียวกัน
เอ้า เฮ้ย
ยศ
อะไร เอ้า จักหัวยังวะเนี่ย เอ้า
ไอ้คำว่าอยู่บ้านเดียวกันก็จะคิดจินตนาการแล้วก็ไปว่าเราอยู่บ้านเดียวกัน ทุกเจ้าจะคิดไปตัวไหล
แม่
จังหวัดเดียวกันนี่กูต้องแปลงสิจังหวัดเดียวกันคันกูว่าแปลปั๊บโอ้ยนุกออกพูดออกมาแล้วว่าอยู่บ้านเดียวกันซะด้วย ไผ่ช่วยกูช่วยอีก
ถ้างั้นเวลาที่จะพูดอะไรมันต้องพูดให้ฉะฉานแล้วก็
มันจะฉานอ
ละเอียด
ยู่จังหวัดเดียวกัน
นี่ละเอียดแล้วเหรอ
อยู่จังหวัดเดียวอันคนละบ้าน
โอ้ ที่เราไงที่เราอยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอแล้วก็คนละซอยแล้วก็บ้านคนละหลังอ่ะ
ใช่ เปลี่ยนโหมดมาเป็นธรรมดาเถอะ